ตวเซียม MMA 1รุ่นแผ่นหนึ่งซีซอาการของมันแมนจอดว่ได้จอดไฟออกคอยออกเป็นกระปดกระแปดแต่เปิดมันก่าย,ยังได้อยู่ไร้ไฟเข้าปกติกระสิมาวัดไฟให้ทันผหมะสมเบิงเจ้าของเครื่องเพิ่นว่าเวลาจอด มันจะจอดบวแหงไฟมันเป็นกระปดกระแปดแล้วก็ทูบติดมาสัน้นวัดเบิ้งก็ยังมีไฟอยู่ไฟออกอยู่ลองตั้งใส่หาสิบวนบิงโอเคมตีกายเลย ตั้งใส่250โวล์ดีซีไฟมันจะขึ้นอยู่ประมาณ60ป่าย60ป่ายโวล์หกหกสิบเจ็ดสิบก็ไฟขับปกติไปก็ออกแต่ว่าจอดบ่แหงอันนี้มันสุดเดโอท เป็นตูจ้จอดรุ่นน้อยแผ่นเดียวส่วนใหญ่กับมันไดโอดมันขาดอันนี้มันยี่ห้อแผ่นเป็นน้อยสีขาวค่อยก่อมากออกมาละม้างแผนออกมา กาตั้งต่อแน่มาใส่ไดโอดเลยไดโอดเลี้ยงกระแสมันมีสามอันเลี้ยงกันค่อยเบิ้งแรกมันเจ้าของเครื่องพันหน้าจะเปลี่ยนมาแล้วเบอร์นี้เป็นเบอร์แหงมีหอยขีดๆเนี่ยอันนี้แมน iGBT เพิ่นอันนี้บุกเกี่ยวนี่แปลว่ามันเหตเวียกอยู่ลักๆก็เป็นอยู่ทีเดโอดนี่แหละ คอยกระิทอนมาวัดเบิงง่ามีตัเด็กขาดส่วนใน่เมนเดโอดมันขาดมันออกบาแหงกหันนอดออกมาแต่ว่านอดกะอยากลุยหันอยากยากแสดงว่าคือสี่หันมาหลายเท่าแล้วแหะ มันบ่อ,อยากกอ่อกับตละละบิดคอยกกบหันนอดออกเฮี่มห้อยแล้วบันี้สิทถอดเอาเดโอดออกมากาดลงตวกว่าก่อน เพื่อมันจะได้ห้อนแห่งมันจะได้ถอดง่ายลุงตะกวัวไปยมห้อยแล้วก็ออกไปขอนจอดจี้สามขาลวดเลย ค่อยกระชีจับออกแต่ว่ามันห้อนก็เอาตะลบิตมาแย่ใส่หูนอดมันแล้วก็คคอยดึงออกบ่ต้องดึงแหงลายมันฉิขาดดึงพอประมาณกระจูดบดสามขาออกแล้วอันหนึ่งยังอันที่สอง จุดหวดบวสามขาเลยออกอันที่สองย่างอันที่สามวิธีเอาออกกับบริยาญง,ง่ายๆออกบละบันนี้คอยกาสิมาแทกเบิงว่าตัวใดขาดมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งขาดมันจึงบ่แหงกาสิแทกเบิง แทกระวางขากลางกับขาขอบมันจะขึ้นข่างบ่ขึ้นข้างทำมันดีตัวนี้ขึ้นอยู่บกขาดยังดีอันที่สองวัดเบิงกับบกขาดตัวนี้ก็ยังดี อันนี้อันที่สามวัดเบิงตัวนี้ก็บกขาดเบอร์มันละเมนแปดสิบทับสี่สิบก็คือแปดสิบแอมสี่ห้อยวนตคือว่ามันน่าจะเกิดจากคุณภาพของอะไรบุดีอันนี้แมนตัวใหม่ที่ค่อยจะเอามาใส่อันนี้มันค่อยหามาเกี่ยมไว้ละ เป็นเบอร์หกสิบหกสิบทับหกร้อยห้อยกระซส่ไปหฮมห้อยกรสีมาจอดค่าวัดเบืองแล้วตัวเกามันบกขาดจากตัวเลยคือว่าน่าจะเกิดจากคุณภาพของอะไรที่ว่าลูกค้าเพิ่นน่าจะซื้อม่ใส่เองเป็นอันราคาถึกๆราคาถ,ถึกมันก็นเลย กระแสออกบ่แหงอันนี้เป็นตัวไม่ี่ว่าค่อยหามาร์คราคากับบริเทกปันใดก็แพงสมควรอยู่ค่อยกลจะเปลี่ยนตัวไม้สซแล้วก็จอดขายมันเหี่ยมห้อยส่วนใหญ่อาการที่ว่าตู้เสียมไฟออกบแหงกระแม่นเกิดจากไดโอดมัน ดีกระจอดขาไปเี่มห้อยตัดขาส่วนเกินทิม่มกระส่ไปเี่มห้อยสามอันเลย คอยกามาประกอบเข้าเครื่องและกาเทสทดสอบว่าไฟออกปกติแต่ว่าคอยจะบดเสียมให้ทำโซมเบิงเพราะว่าคอยเสียมบเปลี่ยนกอยอาร์ฟ่าหิยมห้อยกอา,าม,ยกมีแตว่าจะส่งลูกค้าไปให้ลูกค้าไปร้องเสียมเบิงคอยจะบดเสียมเพราะว่าคอยบูฮูวิธีเสียมเสียมบเปลี่ยน